กลับมาแล้วกับ Minecraft เอาชีวิตรอด เอาตรงปะรู้สึกว่าเล่นเกมอื่นที่แคสสนุกกว่า Minecraft ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะ Minecraft มันเป็นเกมที่ยาวด้วยแหละ ต้องใช้เวลาเล่นนานเลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่เกมอื่นเช่น RV อย่างเงี้ย10 นาทีจบ มันก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าใช่ไหมล่ะ แต่ Minecraft มันก็สนุกตรงที่เราได้ใช้จินตนาการของเราออกแบบสิ่งต่างๆไง
ค่ะ
ก็เป็นข้อดีตรงนี้แหละที่เราชอบ วันนี้เราไปถอยเพชรมา 11 เม็ดไม่ใช้ทำอะไรเลย เอางี้เดี๋ยวเราจะเอาเพชร 11 เม็ดอะไปใช้ทำ pickaxe ลงเหมืองแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือเรามีอุปกรณ์ไม่พร้อมเลย ขอให้มีชุดเกราะเพชรก่อน ถามว่าเพชร 11 เม็ดนี้เราหามาจากไหนก็คือจากในเหมืองนี่แหละ เพราะว่าเราไม่สามารถเสกได้ Minecraft Hardcore ไม่สามารถปรับได้ วันนี้เหมือนเรามากับดวงจริงๆนะ แค่ 40 นาทีเกือบชั่วโมงอะได้มาขนาดนี้บอกเลยว่าแค่นี้ก็พอทำอุปกรณ์ครบเซตแล้ว ทั้งอุปกรณ์ทั้งชุดเกราะเลย Minecraft มีช่วงเวลาหนึ่งที่เรียกว่าช่วงน่าเบื่อ ก็คือช่วงที่เราไม่ค่อยมีของของน้อยอ่ะ แล้วต้องทยอยหาของไปตีมังกรอย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบโคตรที่จะน่าเบื่อของ Minecraft เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรทำเลยนอกจากการหาของฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ขออนุญาตเฉลยเรื่องตอแหลก็คือทุกคลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่ก็คือไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรต่างๆ เราเอามาพากย์ย้อนหลังหมดเลยก็คือแบบพูดไงดีอะแบบพากย์ย้อนหลังอะแล้วตอแหลว่าเล่นจริงอะ <laughs> ประมาณเนี้ยถามว่าทำไมถึงไม่พากย์ไปด้วยเล่นไปด้วยเลย ก็เคยทำแล้วปรากฏว่าเสียงเกมดังมากไม่ว่าจะปิดเสียงเกมเท่าไหร่ก็ได้ยินอยู่ แถมยังจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเสียงลมเยอะเสียงพูดก็เบาอะมันเป็นอะไรที่โอ้ยทำให้คลิปคุณภาพ drop ลงไม่เชื่อไปดูคลิปที่เราเล่นเพน่าหรือคลิปที่เราเล่น RV แรกๆอ่ะนั่นแหละจะเป็นประมาณนั้นเลย ย้อนกลับไปช่วงแรกที่ช่อง Tm thai gamer ยังมีประมาณ 20 sub อยู่อ่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ RV mass สุดในช่องแล้ว <laughs> คือเป้าหมายคือทำ Minecraft ใช่ไหม RV mass สุดในช่องเฉยก็เลยงง คือมัน mass แบบกากๆอ่ะประมาณ 50 วิวเอง ขณะที่ Minecraft ยอดวิวประมาณ 20 ก็เป็นอะไรที่น่าน้อยใจอยู่นะ ถ้าคลิปแรกของเราทุกคนสามารถกลับไปดูได้นะ เป็นคลิปที่เรากำลังแบบ โอ้ย นี่ทำมา3 ปีเรียกทำมา3 ปี โอ้โห ก็เราไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยแหละ แบบปีนึงลงคลิปบางช่วง แต่รอบนี้สัญญาว่าจะมาลงคลิปให้บ่อยขึ้น ดี แล้วก็ขุด obsidian ไปเรื่อยเพราะเราจะไป Nether กัน EP นี้สนุกแน่ ได้เตรียมของหลายอย่างเลย ชุดเกราะก็มีแล้ว พอดีเหล็กเราไม่พออ่ะนาย ดูจากสภาพนายน่าจะใกล้ตายแล้วเพราะฉะนั้นก็ตายไปเถอะ ชั่วร้ายมาก นี่แหละบอกแล้วว่า Minecraft คือเกมโหดร้าย โอ้โห obsidian ใช้อย่างน้อย10ก้อน ในการทำประตูไม่รวมขอบ จุดให้เรียบร้อยนี่ และแน่นอนว่าเราต้องป้องกันอย่างดี เราต้องเอาบล็อกมาปิดด้วยเผื่อเข้าประตู Nether ปุ๊บเจอ creeper ระเบิดก็ เศร้าเลยนะ เจออย่างนี้นี่เศร้าเลยก็ต้องปิดให้เรียบร้อย ทำเป็นประตูหน่อย นี่อ่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยทำชั่วคราวเฉยๆ ขออนุญาตจิบมาใช้หน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่มีประตูใช้ โอเคมา พร้อมละ ไปกันเถอะ นี้ขุดออกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมันจะแคบเกินไป อ่ะวางประตู ห้ามลืมสิ่งนี้ถ้าคุณไม่อยากตายใน Nether ช่วยเพิ่มโอกาสรอดได้เยอะ เวลาเราใส่ของทองเนี่ย Piglin จะไม่โจมตีเราเป็นข้อดี น่าจะครบแล้วแหละ ขาดธนูแต่ธนูไม่จำเป็นขนาดนั้น ถ้าเราไม่ไปหาเรื่องแก๊ส ไปกันเถอะ รอรอรอเจเลตโลกครั้งแรก อุ้ย อยู่ที่ไหน อ๋อ โอ้โห จุดเกิดที่ดีอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห ดวงกูนี่มันดีจริงๆ ได้จุดเกิดดีอีกแล้ว อะไรอีกนี่แน่ กูสู้นะ กูสู้นะ โอ้ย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 ตายห่าละ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน มา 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 โอ้ยโอ้ย อย่า ไปดีกว่า สู้ไม่ไหว ทำงานของเรากันดีกว่า เรามาตามหาแร่ชนิดหนึ่งใน Nether ที่เขาเรียกว่า Nether Quartz เป็นแร่ที่ใช้ทำ Observer ซึ่งเราต้องการมาก อุ้ย อะไรขาวๆเห็นนะ อันตรายแล้วไง มาไหม เหมือนจะไม่มานะ ไม่มาก็แล้วแต่ โอ้ย แถวนี้มีแต่ลาวาทั้งนั้นเลยอ่ะ อันตรายมาก โอ้โห ออกจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บาซอลมาแล้วยังเจออีกอ่ะ โอ้โห โอ้ย น่ารำคาญว่ะ น่ารำคาญ นี่แน่ โอ้ย โอ้โห โอ้ย น่ารำคาญ มาแล้วหนาวะ ไอห่าลาก อ้าวเหี้ย คือจะน่ารำคาญก็น่ารำคาญเกิน มันเกิดเยอะมาก เวลาจะทำฟาร์มไม่เกิด โอ้ย ท้อเลย โอเคมา นี่เนเธอร์ควอตจะหน้าตาแบบนี้ก็ขาวๆ เป็นแท่ง เอ้ย อะไรเนี่ย อย่าคิดลึก อย่าคิดลึกเมื่อกี้พูดผิด เมื่อเสร็จเป้าหมายก็ต้องกลับบ้านสินะ ก็กลับบ้านกันดีกว่าเด้อ เอ้ย จึ๊ด อุ้ยแก๊ส แก๊สอย่ายิงประตูเรานะ มาแล้วเหรอแก๊สมา เอา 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 เอาไม่โดน โอ้โหย พรุ่งนี้สู้ เอา หายไปตอนหน้าตา ไม่รู้กลับบ้านดีกว่า บ๊ายบาย เจอกันภาคหน้า อุ๊ย อุ๊ย ไอ้บ้า โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย มึงตามมาถึงตรงนี้ได้เหรอ ไอ้บ้า โอ้โห เกินไป โอ้ย โอ้ย โอ้โห มึงทะลุออกมาเลยเหรอ มึงเปิดโปรใช่ไหมฮะ อีพวกนี้ เกมมันก็ต้องเล่นด้วยฝีมือสิ เปิดโปรทำไม จากที่ดูตอนนี้นะเหล็กไม่พอแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องลงมาหน่อย ไหนดูสิ มีเหล็ก อุ๊ย หวัดดี ยิงเราไม่เข้าสินะ เรามีชุดเกราะแล้ว ตาย ฮ่าฮ่า ไม่มีเหล็กเลยหรือ โอ้โห นี่ไง เดี๋ยว เผื่อ creeper เผื่อเจอ creeper ไม่ไว้ใจ ไอตัวเขียวๆนี่น่าไม่ไว้ใจเลย ฝั่งนี้ล่ะ โอเค เหมือนจะไม่มีอะไร ก็ขุดเลยละกัน เหมือนฟ้าจะมืดแล้วอ่ะ <laughs> แล้ว โอ้โห ยังไม่เจอ monster สักตัวเลยเหรอ ว่าเจอ Enderman แล้ว Enderman ไม่อันตรายเท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดเราไม่ไปมองหน้าเขา เขาเป็นพวกนักเลง คือแบบไอ้พวกนี้มันมองหน้าไม่ได้ไง ไม่รู้เป็นไร เหมือนพวกนักเลงแถวหน้าปากซอยที่มองหน้าไม่ได้ <laughs> ไอ้พวกตัวอีไม่พูด ถึงบ้านแล้ว โอ้ย ไม่อันตรายเลย มีชุดเกราะก็หายห่วง ไม่น่ากลัวหรอก จริงๆเราบวกทั้งคืนเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ เพราะเรามีของครบเซตแล้วอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงซอมบี้น้อย แต่ว่าน่าจะไม่มีละ กลับบ้านกันดีกว่า เราต้องการใบไม้เอาไปทำหลังคาในฟาร์มซอมบี้น้ำของเรา รู้สึกว่ากรรไกรอ่ะแป๊บเดียวก็พังแล้วนะแถม เมื่อกี้ลิ้นพันนะ รู้สึกว่ากรรไกรอ่ะใช้งานได้สั้นมากแป๊บเดียวพังแล้วอ่ะ แล้วก็ตัดใบไม้ได้น้อยด้วยอ่ะ รู้สึกว่ามันเปลืองเหล็กยังไงไม่รู้ <laughs> ถ้ายังไม่มีฟาร์มเหล็กอ่ะ น่าจะใบไม้ไม่พอหรอก เพราะว่าฟาร์มซอมบี้น้ำนี่บอกเลยว่าใหญ่ ใหญ่แต่ใช้ของน้อย ลำบากตรงใบไม้อย่างเดียวอะที่เหลือหาได้หมด พังเรียบร้อยได้ใบไม้มาไม่เยอะเลย ก็ต้องถลุงเหล็กหน่อย แต่เหล็กก็มีไม่เยอะด้วยอะ ลำบาก มาครับเวอร์ชันใหม่มันหาเหล็กยากยาก แล้วกูเผลอกดลบคลิป โอ้ ไอห่าลาก โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะ